โอ้โหกล้วยเต็มไปหมดเลยเองดูดิกล้วยเต็มไปหมด พี่จะเป็นตัวนี้แล้วกัน จั่ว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 ยิบขายแล้วได้ยินได้ไงโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว Undercover Trouble งั้นเหรอเป็นเกมแนวไหนอะ Hidden กลมกลืนกับตัว NPC ระวังอย่าให้โดนจับได้ล่ะส่วน Seeker นั้นก็ตามหาผู้เล่นตัวจริงระวัง NPC น่าสนุกดีเดี๋ยวไปดูกันโอเคเราต้องทำตัวให้กลมกลืนใช่ไหมกดชิปในการวิ่ง กด E ได้ <laughs> มันจะมีคนเหมือนเราด้วยใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงคนไหนเป็นเนี่ยโอ้เปิดไม้ได้ด้วย อ๋อจะมีตัวที่เหมือนเราเลยขอเนียนกันแล้วกันเนียนเป็นบอทเนียนเป็นนอต <laughs> เนียนเนียนเป็นบอทไว้เนียนเป็นบอทไว้ เห็นไหมมีตัวพี่เต็มไปหมดเลย คือเนียนได้อยู่เนียนได้อยู่ อุ้ยระเบิด ความท้าทายสมบูรณ์ได้รับเงินเหรออุ้ยได้เงินจริงอุ้ยเดี๋ยวนะเขาอยู่แถวเราดิ เฮ้ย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  ไม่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  มันเห็นเรามันเห็นเราทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาดึงมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตี เฮ้ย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 จุกจุก ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้เขารู้หมดแล้วว่าปลอมเนียนเนียนต่อเนียนต่อ ยังได้อยู่เนียนอยู่เนียนอยู่เป็นบอทเป็นบอท เนียนเป็นบอทไว้ อย่ารู้ก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสงสัยมัน ไปแล้วไม่อยู่แล้ว คุณสงสัยเราดิเฮ้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว อ๋อสามารถสลับตัวได้ แปลงร่างเป็นตัวอื่นได้เย้ เราชนะ <laughs> ที่8เหรอ เอาชีวิตรอดได้ เอาเป็น hunter ว่ะทุกคนรอบนี้เป็น hunter ว่ะที่ต้องไล่หาคนใช่ไหมเนี่ยได้เลยเรามาช่วยกันจับผิดดีกว่าว่าคนไหนมันเดินแปลกๆ <laughs> เด็ดหน้าหวานแน่นอน อ่าฮ่าถือแฉลงรอแล้ว ไหนไอคนไหนมันเดินแปลกๆ เฮ้ยทำไมปีนได้อ่ะ ทำไมคนนี้ปีนได้อ่ะใช่หรือเปล่า อันแน่น้องปื้มหรือเปล่าเนี่ย ขอฟาดทีหนึ่งอ้าว <laughs> ไปไหนจะไปไหนมานี่แต่ว่าแล้วทำไมเดินแปลกๆเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> มานี่ดีๆไม่ฟาดเด็กที่ต้องโดนตีเด็กต้องโดนตี ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนเรียบร้อยโอ้โห รู้แล้วเกือบโดน <laughs> อุ้ยเดี๋ยวหนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกอุ้ยอู้หนีอย่างไว ไปไหนแล้ววะโอ้โดนกระทืบ <laughs> โดนกระทืบเดี๋ยวต้องหาคนอื่นเอ้ยคนนี้กระโดดทำไมอ่ะ นี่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 พยายามแบบเดินหนีเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย อู้ไม่ใช่หรอ <laughs> คนไหนมันเอ้ยไอ้นี่มันกระโดดทำไมไอ้ตัวนี้กระโดดทำไม นี่ตัวนี้กระโดดทำไมโอ้ไม่ใช่หรอ หาหน้าหวานขอหาก่อนนี่ตัวไหนที่แปลกไป แปลกๆอะเนี่ย โบ๊ะไปดิโอ้ไม่ใช่หรอ ตัวไหนวะเนี่ยเหลือ5 วิแล้วว่ะ คนนี้ปะคนนี้ปะ เฮ้ยหนีเขาหนี ไม่ใช่เหรอ โอ้ เหลือคนเดียวงั้นเหรอ2 คน Half-Life 3หรอใช่เหมือนครับเหมือน Half-Life เลยแต่ว่าสนุกดีนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พีท
เนียนไว้เนียนไว้ พี่จะเป็นตัวนี้แล้วกัน <laughs> พี่เป็นญาติต่างดาว <laughs> อยู่ไหนวะ ปลอมเป็นญาติต่างดาวตอนนี้ทุกคน ไม่น่าจะมีใครรู้ hunter อยู่ไหนอะ hunter น้องปื้มเหรอ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเขาเดินมาแบบนี้เขาได้ยินปะเนี่ย
เขา
เฮ้ยเขาดู
ได้ยิน
stream ปะเนี่ย เฮ้ยไปแล้ว <laughs> หนีดีกว่าไม่อยู่แล้วโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนตัวโอ้ย ดู stream ปะเนี่ย <laughs> เนียนต่อเนียนต่อ
เขาไม่เห็นผมหรอกเขาไม่เห็นผมหรอก
เขาเนียนเอาเนียนอยู่เราเนียนอยู่เขาตีมั่วดิเขาตีมั่วเปล่าวะเนี่ย
ใช่ใช่ผมเดินวนตรงนี้มา
<laughs> เดี๋ยว hunter ไหนคนนี้เหรอเฮ้ยทำไมเขาเดินมาแบบนี้อะเฮ้ยดูดิอุ้ยดู stream เหรอ <laughs> เฮ้ยดูดิตัวมันเริ่มเทิมโอ้โหตัวอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ เฮ้ย hunter แปลกๆอะเนี่ย เองดูนะเดินผ่านทำเป็นเดินผ่านหรือเปล่า
เฮ้ยผมว่าเขาดู stream แน่เลย
น่าจะใช่มายืนนิ่งแบบนี้เจ้าเจ้านี่เจอไม่เจอหรอกนี่หาไม่เจอหรอก <laughs> เดี๋ยวอย่ามาเต้นข้างกันดิเขาก็รู้มันดิเฮ้ย เย้ <laughs> เนียนเนียน ไม่รู้ว่าเนียนหรือเปล่า แต่ที่รู้คือดู stream มะเนี่ย เราซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยอ๋อซื้ออาวุธได้นี่ไงปลดล็อกอาวุธได้จริงด้วย power up นี่น่าจะตอนที่ใช้ในการวิ่งหนีอ่ะเนี่ยมีหลอดเลือดเพิ่มพลังหรือเปล่ากับสุ่มได้เป็นอะไรเนี่ยรอบเนี้ยอุ้ย survival เหรอพี่เป็นน้องกล้วยว่ะน้องกล้วยไหนเนี่ย
พี่อยากเป็นกล้วยไหม
<laughs> พี่เป็นกล้วยแล้ว เฮ้ยพี่เจอ hunter เดี๋ยวเขาเดินหาอยู่เขาเดินหาอยู่เขาไม่รู้ เฮ้ยทำไมเขาเดินแบบนี้ ทำไม hunter เขาไปเดินด้วยกันนะคือถ้าเราแอบอะเขารู้ เราต้องเดินแบบงงๆอะ อุ้ยเขาจะตายแล้ว เนียนอยู่เนียนอยู่ โอ้โหกล้วยเต็มไปหมดเลยเองดูดิ อะไรวะเนี่ยมีกล้วยเต็มไปหมด มันมีกี่หวีเนี่ยกล้วยเต็มไปหมดเลย ผู้นำแฟชั่นเฮ้ยฆาตกรมาเฮ้ยเดี๋ยวไปแล้ววิ่งก่อน เฮ้ยโอ้โหลงมาเจอฆาตกรอีก เฮ้ยพี่ปีนไม่ได้ว่ะ พี่แปลงร่างแล้วเขาไม่รู้เขาไม่รู้ เผ่าพันธุ์กล้วย จั่ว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  <laughs> ขอเป็นแบบว่าญาติหน่อยญาติห่างๆ <laughs> นี่จะเป็นมนุษย์ต่างดาว เฮ้ยฆาตกรตีพี่คือถ้าตีผิดจะเป็นลูกกระบาด
โชว์เลยวิ่งโชว์เลยโชว์
เย้
พี่ผมบอกแล้วผมคือผู้นำเทรน
โอ้โหผมเป็นกล้วยที่ตามพี่เหรออ๋อไม่น่าแล้วเมื่อกี้กล้วยเต็มไปหมดเลย กล้วยอย่างเยอะ เฮ้ยโอ้โหเป็น survival อีกแล้วพี่เจอเพื่อนมนุษย์ต่างดาวพี่เป็นฆาตกรว่ะ hunter <laughs>
คนนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขึ้นบนหัวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเหรอ
นายอ่ะ
ได้ยินเหรอ
เสียงมันขึ้นบนหัวนะ
ยิบกายแล้วได้ยินได้ไงโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว
หัวนะ
เฮ้ยเสียงมันโอ้ยโอ้ย
เอา
อุ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่
นี่
หลุดพ้นหลุดพ้น รอดเฉย เพิ่งรู้ว่าเปิดไมค์แล้ว hunter จะได้ยินเสียงเราด้วย หนึ่งเนียนได้อยู่ เขาไม่รู้ว่าเราคือตัวไหนเพราะว่ามันเยอะมากเลยในแบบเนี้ย
คนไหนแปลกๆนะ
พอมาตัวนี้ดีกว่าญาติต่างหากอีกแล้วคนหนึ่งเอ้ยเอาเรารู้ได้ไงอะเอาเดี๋ยว
หลายวิ่ง
เขารู้ได้ไงอะ โดนตีมั่ว
ก็วิ่งกำลังอ๋อน่ะอยู่ดีก็วิ่งกำลัง
เองตามใครเนี่ยน้องดีม ดีแล้วเนี่ยเนียนอยู่ ต้องหาที่จุดอับไว้ เฮ้ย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  โอเค เราสามารถแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ครับเพื่อความเนียน
ตึงนะเว้ย
เย้นี่นี่นี่เต้นเลยเต้นเลยเต้นโชว์เจ้าเจ้า เย้
เฮ้ย
เย้
นี่โอ้ ผมอุตส่าห์ตั้งชื่อเลยว่าพี่
เพิ่งรู้ว่ามันได้ยินด้วย
ตายอ่ะ